เวลาเดินเนี่ยแสดงว่ามันทำงานแล้ว แต่พยายามให้มันอยู่กลางๆจอทุกเฟรม
ยัง1 เท่าอยู่ครับ ครึ่งเวลาแรก มาเดือชุมพร ฉัตรชัยใจแสน มาให้กับหมายเลข20ครับณัฐวุฒิประดิษฐ์ธนาวุฒิประดิษฐ์ขำครับ มาที่ธนาวุฒิอีกที ธนาวุฒิเปิดโอ้โหทันไหมหนึ่งในเอามาเดือชุมพร ยังได้บอลอยู่ไหมนิรุตบัวทองเสียออกด้านข้างไป หมายเลข2เป็นทุ่มครับ อภิสิทธิ์ ยิงเสริมครับ ไปแล้วครับมาเดือชุมพรโต้กลับมาบ้าง ทำได้ไหมไม่ได้ครับ สมาพลยิมศรีมา12ของมาเดือชุมพร1 เท่าครับครึ่งเวลาแรกคู่ที่2ครับ ขออนุญาตผู้ตัดสินเปลี่ยนตัวครับ หรือว่าออกมากินน้ำ เบอร์ที่7นะเปลี่ยนเบอร์ที่7นพพรออกตาออกหมายเลข5ธนากรประดิษฐ์ขำเข้า หมายเลข6ออกครับ มาเดือชุมพรเตะมาผู้สาวตูทุบออกมาได้ครับ ฉัตรชัยใจแสนจังหวะต้องกลับเร็วบ้างของบ่อสามแสนครับมาเร็วเลยครับ ฉัตรชัยใจแสน โอ้โห กระชากมาเร็วเลยครับ ไหลมา ยิงได้ไหมไม่ได้ครับตรงนี้ ยกไปถึงอนันต์ครับอนันต์ ยิงฉีดยาสวนโอ้โหเข้ามือสามประตูพอดีครับ จักรยาออมสินผู้สาวประตูเปิดมาถึงกองหลังฝั่งนี้ครับ ฉัตรชัย แตะมา ให้กับธนากรประดิษฐ์ขำเพิ่งลงไปใหม่ครับ โอ้เอาไม่ทันครับตรงนี้ มาเดชุมพรทุ่มมาครับ บุญนัททองสุข หมายเลข17อีกทีนึงครับ นิรุตบัวทองทุ่มมา การ ฟาวก่อน
ขอให้นักเรียนทุกคนแยกย้ายกลับบ้านได้เลยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนแยกย้ายกลับบ้านได้เลยนะคะ
ตอนนี้ให้ทางโรงเรียนประชาสัมพันธ์ ได้ไหมโอ้โหประตูหลงตัวรับไว้ได้ครับ บอลทางธนาวุฒิประดิษฐ์ขำคืนหลังมาฮะอนันต์ให้ธนาวุฒิเข้ากลางชาชัยใจแสนชาชัยก็ออกซ้ายไป
แล้วพรุ่งนี้ขอให้นักเรียนทุกคนมาเรียนตามปกตินะคะ
ออกกลางมาให้กับ
พรุ่งนี้เรียนครึ่งวันนะคะ
สลันน้ำเลข 19
ให้เอาซองมาส่งด้วยค่ะ
ยัง1 เท่าอยู่ครับ เขียวต้องอ่อนบ่อสามแสน เอาลูกหลุดมาถึง คุณจะนัดท้องสุกเอาบอลได้ไหม มีการฝาวก่อนนะ ธนาวุฒิเปิดให้กับ อนันต์ผู้พิโยปาเข้ามาตวัดตามน้ำไม่ได้ครับลูกนี้สลันจันทร์สุพจน์ สาประตูครับสัตยาออมสินเปิดมาติดธนาวุฒิประดิษฐ์คำครับธนาวุฒิตักข้ามมา โอ้พักมาให้กับอนันต์ทันไหมอนันต์ผู้พิโยครับ ปล่อยให้สกัดออกไปครับ ไม่ทราบว่าออกหลังหรือออกข้าง ลำหน้า แต่จุดล้ำหน้ามาครับทั้งทีมมะเดื่อชุมพร มะเดื่อชิงเล่นได้ก่อนให้กับณัฐพงศ์ศรีสุข ณัฐพงศ์มาให้กับปุญญนัททองสุขปุญญนัทพาบอลทิ้งออกมาด้านซ้าย ล็อกคอขวาโดนชัดชัยใจแสนแย่งได้ครับ สอดด้วยหลังเท้ามาที่อนันต์จ่ายไซก้อยไปโอ้โห ยังทันอยู่ครับ อภิสิทธิ์วิ่งเสริมครับอ๋อวันนี้ออก พักบอลธีรศิลป์ให้เป็นทางฝั่งมะเดื่อชุมพรได้ครับ โอ้ บอลสกัดออกมาได้ทาง หมายเลข25ครับกฤษดาจุ้ยทองครับ สามประตูครับ อัศดาวุฒิหรือเปล่า อย่างได้บอลอยู่มาโอ้โหโดนแย่งไปได้เลยครับนิรุตบัวทองเกือบไปครับ เดี๋ยวสาวตรงนี้ได้ครับสัตยาออมสิน วางบอลออกมาด้านข้างให้กับณัฐพงศ์ศรีสุขณัฐพงศ์เปิดไกลไป ทันไหม ไม่ผ่านสุรศักดิ์คงครองบังไว้ได้ครับ โอ้โหบังยังได้บอลทั้งหมายเลข12ต่อกลางมาให้ชัดชัยใจแสนครับบอลแสนดักได้ออกขวามาให้ธนาวุฒิประดิษฐ์คำครับธนากร ธนาวุฒิครับ ชัดชัยเคาะคืนหลังมา มาที่ธนาวุฒิประดิษฐ์คำครับ ลูกกระชอกออกด้านข้าง
โอ้โห ดูตามมั้ง
ยังหนึ่งเท่าอยู่ครับ สีส้มมะเดื่อชุมพรสีเขียวต้องออกบ่อสามแสน ครึ่งเวลาแรกครับคู่ที่2ในรายการวันนี้ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่6ตุลาคมพุทธศักราช2557ท่านกำลังชมการแข่งขันฟุตบอลประเพณีวันออกพรรษาลานออกมาครับครั้งที่11ครับณสนามโรงเรียนวัดกัลปพฤกษ์นะ จัดโดยชมรมกีฬาฟุตบอลลานดอกไม้ แล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนอีกครับข้างครับ สุรศักดิ์คงครอง ไหลมาให้กับธนาวุฒิประดิษฐ์คำคืนมาให้กับ สุรศักดิ์คงครองออกขวามาให้กับอนันต์ผู้พิโยไปทางแคบไม่ได้ครับ
นั่งด้วยไม่ได้ นั่งด้วยได้ไหมเนี่ย ผมจับ ไม่หมอนไม่ไหว
บอลถึงผู้รักษาประตู อัศดาวุฒิ ที่สุรศักดิ์คงครองออกขวามาให้ธนาวุฒิประดิษฐ์ขำครับ ชัดชัย ให้ธนาวุฒิขึ้นหน้ามาได้คืนหลังมาให้กับสุรศักดิ์คงครอง ออกซ้ายไปทีนึง ออกกลางมาให้กับธนากรประดิษฐ์ขำ ชัดชัยแสงแสน
1-1
จากลูกให้อนันต์แบบพลิกมาได้ครับทันไหมอนันต์ผู้พิโย
นั่นจริง
อนันต์ ก็เปิด โอ้โหลูกนี้ ยังได้บอลอยู่ครับทาง อภิสิทธิ์มิงเสริง
มองไม่เห็น
อืม
ลูกนี้ได้ฟรีคิกครับทางฝั่งมะเดื่อชุมพร
คู่นี้ไง
มะเดื่อชุมพร หมายเลข11ครับ
บางคนยังไม่มาเลย
ณัฐพงศ์ศรีสุข
ตรงนั้นปิดเลย
ณัฐพงศ์ ย้อยไปโอ้โหบอลตกมา สุรศักดิ์คงคงเคลียร์ออกมายังได้บอลอยู่จังหวะ2ครับ สุญญรัตน์ทองสุขยิงไกลแล้วครับณัฐพงศ์ศรีสุขไม่ตรงกรอบครับแหม มะเดื่อชุมพร
เฮ้ยแต่บอลให้เขาดิ
เกือบได้ลุ้นอีกลูกเลยครับ
เฮ้ยไปเอาบอลลงนั้นนั่นน่ะ
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งบ่อสามแสน 1-1ครับขึ้นเวลาแรกคู่ที่2เริ่มเกมมาทางกราบซ้ายครับทางฝั่งบ่อสามแสน เปิดคอร์สข้ามมาให้อนันต์ จับได้ไหมเบียดได้ไหม กองหลังเห็นท่าไม่ดีสกัดออกด้านข้าง
ต่อไม่ถึง
มงเคลียร์มาได้ครับตรงนี้นิรุตบัวทอง
ใครหนัก
1-1
เมื่อกี้เสียงใสดีนะ งั้นเสียงจะบางครับถ้าเกิดฮอนอย่างเดียวเสียงบาง ไปทุ่มครับมะเดื่อชุมพร มาให้กับโอ้โหยุติธรรมมีชัย ยิงหนึ่งเปิดไกลครับ
เฮ้ยเก็บบอลนะ
1-1ครับคู่ที่2
ฮะ
คู่ต่อไปก็เตรียมตัวเลยครับคู่ต่อไป ลานดอกไม้บีกับวังชะโอน วังชะโอนมาแล้วก็มารับไปส่งรายชื่อเลยครับ เกมต่อไปครับธนาวุฒิประดิษฐ์คำครับธนาวุฒิชัดชัยใจแสนข้อคือธนาวุฒิประดิษฐ์คำธนาวุฒิจ่ายริมเส้นมาให้อานันต์ผู้พิโย ได้บอลชัดชัยใจแสนครับ ชัดชัยจ่ายออกซ้ายมา ให้กับกฤษดาจุ้ยขาวครับกฤษดาคืนหลังมาให้ชัดชัยใจแสน ชัดชัยข้อขวามาให้กับธนาวุฒิประดิษฐ์คำธนาวุฒิไปได้ไหม จังหวะได้เปรียบผู้ตัดสินให้เลยต่อไหมครับอนันต์ยิงมุมแคบโอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้ โอ้โห ชนเสา แต่อ้นพยายามจับภาพไว้ด้วย อย่าดูเพลิน ขออนุญาตผู้ตัดสินเปลี่ยนตัวเลยครับเอาหมายเลขที่ออกคือ เบอร์อะไรออกครับเนี่ย25ออกนะ25ก็กฤษดาจุ้ยขาว เอาหมายเลข16ลงไปครับ16ก็อัศราวุธแผ่ทอง1-1ครับ เกมมายังได้บอลอยู่ไหมโอ้ตวัดทะลุไปสวยครับตรงนี้ นิรุตบัวทองปาดติดครับนิรุตยังได้บอลอยู่จิ้มมา ไม่ถึง สมาพลยิ้มศรีมาครับหมายเลข12ฉัตรชัยใจแสนบ่อสามแสนตัดได้ครับมาให้อนันต์ อนันต์ก็มาทางซ้ายให้กับธนาวุฒิประดิษฐ์ขำธนาวุฒิไปที่ฉัตรชัยใจแสน เบิ้ลมาให้กับธนาวุฒิประดิษฐ์ขำจ่ายซ้ายก้อยมาให้กับสลันจันสุพจน์ ไม่ได้ครับตรงนี้1-1ครับคู่นี้สูสีครับ
จะหลุดแล้วพี่อ้าม
ผัดกันลุกผัดกันรับตลอดนะครับ
ใส่แม่งไม่ตรงที่หาย บี เย็ดหีทุกวัน
อยู่ที่ว่าจังหวะใครจังหวะมันแล้วครับอยู่ที่ใครจะสร้างสรรค์จังหวะได้มากกว่า
นะเนี่ย นี่เดี๋ยวบีแล้วก็ต้อง
เปิด
เย็ดหี
โอ้ยตรงนี้ขึ้นไม่ถึงครับ
ทุกวัน
ถึงเรามีการไปชาร์จผู้สาวตัวก่อนให้เล่นจากเส้นเขตประตูออกมาครับ
ไม่จับไม่ถ่ายบอลแล้ว ถ่ายบอลไหมเนี่ย
ก็ถ่ายนะ
นี่บอล
เริ่มเกมมาทางฝั่งมะเดื่อชุมพรครับ
มึง15 นาทีไง ฮะ บอล
มาเดือชุมพรเปิดมา ไม่ผ่าน บ่อสามแสนธนาวุฒิมาให้อนันต์ไม่ถึง
ลงโอนมาน่ะ
ไหน
สกัดออกมาก่อนครับ
ไหนอ่ะ
ฝั่งนู้นน่ะ
ไหนอ่ะ
สองคนน่ะ
ไหน
ส่วนต่อไปลานดอกไม้บีพบกับวังจะโอน
เก่งไหมบางคน
ดึงตัวมาเลย
ครับวังจะโอนมาแล้วแล้วไปส่งรายชื่อนะ
ดึงตัว
ชัดชัยพลิกออกมาด้านหลัง พลิกเข้าออกมาที่หงแหวงของร้องจ่ายให้อนันต์ไหลออกขวาให้ธนาวุฒิประดิษฐ์คำธนาวุฒิเปิดเข้ากลางมา โอ้โหธนาวุฒิไม่เล่นครับมาทิ้งไกลเลยครับลูกนี้
ครึ่งสอง
ธนากร
ครึ่งแรก
โอ้โห
ให้ไปเอาบอลนะ
สร้างจับจังหวะได้เรื่อยๆครับบ่อสามแสน
เฮ้ยไปเอามา
อยู่ในช่วงครึ่งเวลาแรก
ถ่ายด้วยไหมตอนช่วงตัว
โอ้โหเดี๋ยวเนียนไม่มาอีก
คู่ที่สองครับ โอ้ทันไหมลูกนี้ อภิสิทธิ์ ยิงเสริมครับ
มันเมื่อ
สุรศักดิ์เปิดช้อนข้ามมาให้กับธนาวุฒิประดิษฐ์คำครับ
ไอทิวนั่นมันชื่ออะไร
ธนาวุฒิจ่ายให้อนันต์
เร็ว
ถาวรออกริมเส้นด้าน
เร็ว
ทิวเนี่ย
ข้าง ตัดเข้าในติดบล็อกบุญสินสุพรรณคำนินชี้ไปที่มุมธงครับ
บ้านมันอยู่หนองปิงอะ
หวังจะโอนครับ มาแล้วไปส่งเลยที่ครับวังจะโอน เจอกับลานดอกไม้ชุดบี
นี่แพ้ก็เขารอเพียไปแล้วอะ เขารอชนะไปแล้วเนี่ย
อืม
เปิดโมงเทปโอ้โห ลงไปเบอร์อะไรหมงนะ
29
29สลักจันทุกพจน์ครับ มองให้ทีมบ่อสามแสนขึ้นนำเป็น2-1เลยครับ งานเข้าทีมมาเดือชุมพรแล้วครับ
เนี่ยเดี๋ยวก่อน ดู เนี่ย
มงเปลี่ยนทางหนีมือผู้รักษาประตูครับ เริ่มเกมใหม่ครับมาเดือชุมพร มาที่ ธีรพลนวลทิพย์ครับธีรพล ออกกลางมาให้กับบุญยนัททองสุข มาให้กับยุติธรรมมีชัยครับยุติธรรม หมายเก็บเปิดข้ามไปโอ้เกี่ยวไม่ถึงครับลูกนี้สมาพลยินศรีมา โดนสุรศักดิ์ของแก้วนะครับสมาพลยังได้บอลอยู่ครับสมาพลตอกส้นไป ให้เพื่อนตามครับ ธีรุตบัวทองเปิดมาเตะอีก
เฮ้ย
เนี่ย เรื่องก็
โอ้โหเนี่ย
หนึ่งตัว
เขียนชื่อนามสกุลใส่เบอร์เรียงเบอร์ได้จะดีมากลง YouTube ด้วย แล้วก็เขียนสีเสื้อมาด้วย โอ้โหนี่ก็ขึ้นดาวนะครับตรงนี้ ยุติธรรมมีชัยมะเดื่อชุมพรหมายเลข7เปิดเกมเข้ามาชัดชัยสวัสดิ์ต่อมาให้อนันต์ผู้พิโย ผ่านหมายเลข5 15นี่ธีรพลครับ ชัดชัยใจแสนนะของบ่อสามแสนนี่ได้บอลอยู่ออกด้านข้างมา กับอภิสิทธิ์วิงเสริมครับอนันต์ ไหลออกขวาให้ธนาวุฒิประดิษฐ์คำครับธนาวุฒิเข้ากลางมาให้ชัดชัยเข้ามาโฉบไปได้ครับ พาบอลออกด้านข้างมา โอ้ยถึงมุมแคบไม่ได้ครับอนันต์ธนาวุฒิประดิษฐ์คำครับ
เดิน
อนันต์ยิงยัดเข้าไปแม่ลูกนี้ไม่ได้ครับสลันจันทร์สุคตไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ คู่ต่อไปมันอีกคู่ครับวังจะโอนพบลานดอกไม้ชุดบี อัศราวุธให้อานันต์ครับอานันต์จิ้มออกซ้ายให้ชัดชัยใจแสงครับชัดชัยยิงเหรียญแหมติดบล็อก สามอีกทีได้ไหม อภิสิทธิ์เปิดมาที อภิสิทธิ์วิ่งแสงครับหมายเลข19จะเป็นผู้ทุ่ม ลูกยิง
เจ๊เจ๊มาถ่ายหน่อยดิ
อัศราวุธแผ่ทอง
ไปไหน
โดน ปุญญนัททองสุขดักไว้ได้ครับ จ่ายมาให้กับ
ให้กูนั่งเป็นเพื่อนมันอะ
ยุติธรรมมีชัยยุติธรรมทิ้งออกมาจ่ายออกขวาไป ทันไหม ไม่ทันผู้รักษาประตู ยังไม่รู้เบอร์ไม่เห็น
พักกันครึ่งชั่วโมง
เหลือเกมไหมครับทางฝั่ง บ่อน้ำแสงอัศราวุธแผ่ทอง ไม่ผ่านธีรพลเหมือนที่เปิด อย่างได้อยู่ครับมะเดื่อชุมพรมะเดื่อบุกบ้างครับตรงนี้จ่ายทะลุมา โอ้ไม่ผ่านธนาวุฒิประดิษฐ์ขำสกัดออกเส้นหลังไปเป็นลูกเตะมุมของทางฝั่ง มะเดื่อชุมพรครับ ได้ไหมปุญญนัททองสุข เดี๋ยวได้ที่ ณัฐพงศ์ศรีสุข ผู้ช่วยวสินทร์สามารถเพชรสุวรรณยกธงเป็นลูกล้ำหน้า อย่างนั้นอยู่ครับสีเขียวตองอ่อนบ่อ300,000 2-1ครับ คู่นี้ถ่ายภาพโดย ตากล้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันถ่ายกล้อง จะได้ดูกันใน YouTube หลายคู่ทุกคู่เลยนะ พอถึงคู่ลานดอกไม้เอแบตหมด <laughs> สุดยอด สุรชัยคงทองเปิดมาให้กับธนาวุฒิประดิษฐ์ขำบอลลงโอเกี่ยวบอลสวยครับตรงนี้ปุญญนัททองสุข
อันนี้นะที่เป็นไปอ่ะ
ทำฟาวล์ครับธนาวุฒิประดิษฐ์ขำ
ไอ้เบิร์ดอะวะ20
ใช่หรือบ้า
นะ
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งมะเดื่อชุมพรจิ้มหนีไปเร็วครับตรงนี้
ที่เรื่องเร็วกว่าออกกากา
หมายเลข 18สุทธิพงษ์
คือถ่ายอะไรก็
ใบศรีมนครับ เป็นการฟาวล์ก่อนเล่นบอลครับ อันนั้นเปิดมาให้กับอัศราวุธไม่ผ่านนิรุต บัวทองมองมาครับอีกทีนึงครับธนากรประดิษฐ์ขำเปิด เป็นณัฐพงศ์ศรีสุขของมะเดื่อชุมพรเปิดมาไม่ทันครับตรงนี้ ธนาวุฒิเข้ากลางให้ชัดชัย ม้วนหนีออกไปครับ กับ ธนากรประดิษฐ์ขำออกข้างไปอัศราวุธแพรทองชัดชัย มาที่อัศราวุธแพรทองอีกที อัศราวุธออกด้านข้างมา โอ้ไม่ยังได้อยู่ไหมลูกนี้อภิสิทธิ์วินเสริมครับ ไม่ทันครับ ผู้สาประตูรับไม่ได้ครับสัตยาออมสินครับผู้สาประตูแต่เปิดมา เป็นชัดชัยเกี่ยวบอลลงมาให้ธนาวุฒิแต่หนีออกมาได้ครับธนาวุฒิประดิษฐ์ขำทำไง เขากลางไปให้ชัดชัยจ่ายเร็วสวยครับตรงนี้อัศราวุธเสียหลักไม่ผ่าน นิรุตบัวทองของมะเดื่อชุมพรได้ครับจ่ายมาให้ณัฐพงศ์ศรีสุขหมายเลข11พาบอลไปครับจ่ายมาให้กับหมายเลข7ครับยุติธรรมมีชัยคืนมาให้กับณัฐพงศ์ศรีสุขยิงติดบล็อกครับสุรศักดิ์คงคองเปิดมาจุดผู้โด่งมา อันนั้นเอาบอลลงได้ครับ ถึงบอลลงมาให้กับชัดชัยไหลต่อไป คืนมาที่ชัดชัยที่อัศราวุธครับอัศราวุธแพทองเปิดมาให้อนันต์ถึงไหม อนันต์อุปโยไม่ผ่าน เอาโดนฉกมาได้ครับหมายเลข29ครับสรัญจันทร์สุพจน์ เป็นอภิสิทธิ์วินเสริมมาให้กับชัดชัยทำท่าจะยิงไม่ยิงยิงด้วยซ้ายครับป๊อกไม่ตรงกรอบเกือบไปเหมือนกัน ลูกออกเส้นหลังไปเป็นลูกตั้งแต่เส้นเขตประตูของทางฝั่ง ทีมมะเดื่อชุมพรครับ อย่างนั้นนะครับสีเขียวตองอ่อนบ่อ300,000 2-1 ครึ่งเวลาแรกคู่ที่2 คู่ต่อไปมันอีกคู่ครับ วังเจ้าโอนพบลานดอกไม้บี
เอ้ยวันสุดท้ายมีบอลเด็ก
ไม่รู้
มาได้ไหมลูกนี้ชาติชัยใจแสนครับชาติชัยขาบอลไปยิงเลียดเข้าไปครับ โอ้โหเกือบตรงกรอบเหมือนกัน เสาแรกเฉียดออกไปครับ มาเดือชุมพรเปิดมาให้กับปุญญรัตน์ทองสุขแต่ออกมาให้กับรัตพงศ์ศรีสุขรัตพงศ์ จ่ายทะลุไหมเจอสุรศักดิ์วิ่งบังไว้ครับ ให้กับผู้รักษาประตู หมายเลข16นี่ผู้รักษาประตูชื่ออะไร มีสองคนเลยเบอร์16
ใส่กล้องกูนี่ ถ้าบอลมาตรงกล้องก็ช่วยปัดด้วยเด้อ ถ้าบอลมาตรงกล้องอ่ะช่วยปัดด้วย เดี๋ยวกล้องแตก
บรรยายชื่อผิดมาตลอดขออภัยประตูชื่ออัศราวุธแผ่ทอง
มองไม่เห็น
บอกนามสกุลแผ่ทองเบอร์16ที่เปลี่ยนไปคือมนูนพรัตน์แล้วก็ยังไม่ได้ใส่เบอร์ ชัดเจน ชัดใช้มากกระแทกไกลไป มีการชาร์จก่อนหรือไงหรือล้ำหน้า
แชมป์มองไม่เห็นบอกเขาดิ
ประตูชื่ออัศราวุธแผ่ทอง เบอร์ผู้เล่นมี16คนผมก็นึกว่าชื่ออัศราวุธ วงเล็บประตูด้วยถ้าเบอร์ซับนะครับ แต่เกมใหม่ครับทางฝั่ง รัตพงศ์ศรีสุขครับผู้ทำประตูให้ ทีมมาเดือชุมพรขึ้นนำจ่ายทะลุไหมโอ้โหลูกนี้ไปทันไหมนิรุตบัวทองไม่ทัน หมายเลข4ครับสุรศักดิ์คงปรอง
มึงรู้ไหมน่ะใครน่ะไอ้เบอร์สี่อ่ะ
เสียทิ้งออกก็ได้ครับ
ครูไอ้นั้นเลยครูพละเลย
นามสกุลคงปรองนี่อดีตมีผู้เล่นเคยติดตัวจังหวัดนะ
เนี่ย
ที่เป็นไอ้นั้นให้พวก
ชนะคงปรอง
เป็นอะไร
ไลน์แมนแล้วก็กรรมการ
ชนะกลุ่มอะ
เออ เบอร์สี่
ลูกทุ่มของมะเดื่อชุมพรครับ ตามอยู่ครับสีส้ม ทุ่มไกลมาแล้วตวัดยิงโอ้โหไม่น่าเชื่อครับน้ำหมดเลย เต็มข้อแม้ว่าลูกจะไม่หนักแต่ว่าเปลี่ยนทิศทางได้ครับทิศทางได้ครับ หมายเลข7ครับยุติธรรมมีชัยครับตีเสมอให้กับทีมมะเดื่อชุมพรได้แล้วครับ โอ้โหเกมมาลุ้นระทึกตอนนี้ จับภาพ ได้ไหมเมื่อกี้เนี่ย นึกว่าจับภาพไม่ได้ยิงได้สวยครับลูกเมื่อสักครู่ของหมายเลข7โอ้ยชนเสาเกือบไปเหมือนกัน แล้วผู้ตัดสินสุพันธ์คำนินปริวินหมดเวลาการแข่งขัน
หยุดตรงไหนวะ ฮะ
ครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่าเสมอกันไปครับสีเขียวบ่อสามแสนสีส้มมะเดื่อชุมพร
หยุดไหมเนี่ยหยุดไหมวะ หยุดไหม
ถามเขาดิ
เดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังต่อ
ถามพี่แชมป์ดิ
แชมป์หยุดแบบวะ
สำหรับรายการนี้ก็ต้องขอ
หยุดไหมหยุดไหม
ขอบคุณเป็นอย่างสูงถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเรานะครับผู้ให้การสนับสนุน